วันนี้คณะญาติโยมสาธุชน เดินทางมาจาก หางดง
ครับอำเภอ
อำเภอหางดงจังหวัดเชียงใหม่ ท่านทั้งหลายได้มีจิตศรัทธา ปากันมาทำบุญถวายสังฆทาน ที่วัดแม่ต๋ำตำบลเสริมซ้าย อำเภอเสริมงาม จังหวัดลำปางแห่งนี้ ท่านทั้งหลายได้พร้อมกันนั้นท่านทั้งหลายได้มีจิตศรัทธา ได้นำพระพุทธรูป ที่สวยงามสง่างาม แบบล้านนาเฮา มาถวายไว้ณอาวาส วัดแม่ต่ำแห่งนี้เพื่อได้สร้างบุญบารมีให้เป็นบุญเป็นกุศล อันนี้ก็ป่อออกแม่ออกคณะศรัทธาจากบ้านอย่างกอ
บ้านจะบ้านตำบลเลยครับ
อ๋อบ้านสันปุเลยตำบล
ตำบล
ตำบลอย่างกอ
หนองแก้ว
ตำบลหนองแก้ว อำเภอหางดงจังหวัดเชียงใหม่เนาะ ท่านทั้งหลายได้ สร้างบุญบารมีมาทำบุญถวาย พระพุทธรูปนี้ไว้ณศาลาหรือว่าไว้ณวัดแม่ต่ำแห่งนี้ขอขออานิสงส์